ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนาน ทรง
หกสิบเก้า ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ประชาชาติทั้งประเทศทุกเขตคามภาคภูมิใจในจริยวัตรที่งดงามจารึกนามเทิดไถองค์ราชัน
แปดสิบแปดพรรษาพ่อของแผ่นดิน
วันพ่อแห่งชาติ แปดสิบแปด พรรษามหาราชา ชมรมเรารักห้วยขวางขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมจิตร่วมใจถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช
ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป นำโดยพระครูวิมลสังวรกิจ หลวงพ่อพวง เจ้าคณะตำบลบ้านชี เจ้าอาวาสวัดเทพอำไพ และพระสงฆ์จากวัดเทพอำไพ จังหวัดลพบุรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ณบริเวณถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญตั้งแต่หน้าสำนักงานเขตห้วยขวางถึงสี่แยกห้วยขวางตลอดเส้นทางโดยชมรมเรารักห้วยขวาง